วันละ
โอ้ย
โอ้ย
อืม
โอ้ย
มา
โอ้
เออเออ
ย ขนหลุดละ
เออโอ้โหแดง
โอ้ยร้อนหนังหมูชะมัดเลย
แดงแจ๋ อ่าใช่
อ่ะโอ้ย
อ๋อที่นี่แหละภูเขาเพลิงละ
ภูเขาเพลิงไงไฟโชติช่วงชัชวาล
มีหน้า
ฮะ
นี่สิพี่รอง
อ๋อ
ฮะ
ดูนั่น
อ๋อ
ฟ้าสีแดงฉานไปหมดเลย
อ๋อฟ้าแดงหมดข้าก็ใกล้สุกแล้วน้องสัว
อ่า
อ๋ออ๋อโอ้ย
เป็นหมูย่างไง
เขาทะเลเพลิง
ฮะ
น่าเกรงขามนัก
ฮะ
โอ้
ฮะฮะ
โอ้โถอาจารย์ยังนั่งเกรงขามอีก
อ่า
หนังหมูของข้าน่ะแทบจะเกรียมอยู่แล้วว่ะ
ทุกคนพักอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวข้าจะไปดับไฟให้ พอเย็นขึ้นเมื่อไหร่เราค่อยเดินทางอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่มาพี่ลิจ๋ารีบไปดับเถอะไม่ต้องออมแรงนะเต็มที่เอาพัดไปเยอะๆเลย
ฮะ เออ
ได้แวบ ฮะ โหโห เฮ้ย ทำไมมันโอ้โหขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย ฮะ โอ้โหทะเลเพลิงจริงๆวู้ ฮะ ฮะโอ้โอ้โอ้ฮะฮะหนึ่งทีดับเพลิงสองทีเกิดลมย่า เออเออเฮ้ยเฮ้ย เอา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 แล้วไง เฮ้ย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 เจ้าพัดเนี่ยทำไมยิ่งพัดไฟยิ่งแรงเฮ้ยเอ้าทำไมมันไม่ทำงานน่ะ อ๋อหรือว่าครั้งที่สามถึงได้ผลน่ะเฮ้ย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 พัดสามทีฝนตก อาจารย์ อะไรกันเนี่ยโอ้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 
อ๋อพัดยังอ่ะโอ้โหฝุ่นตลบโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเกยเกย
ฮะ สิพี่รองดูสิ
อ๋อ
ไฟมันแรงกว่าเก่าอีกอะ
โอ้โหพระเจ้ายอดมันจอดมากอ่ะสิน้องสัวรีบคุ้มครองอาจารย์เร็วพาอาจารย์หนีไป
ไปอาจารย์ไปแล้วไป
อ๋อ โอ้โหเจ้าเล็กบ้าทำบ้าอะไรของเจ้าเนี่ยยิ่งร้อนกว่าเดิม
สิพี่รองถือของด้วยเร็ว
อ๋อ ได้ อาจารย์ไปแล้ว
อ๋อ
ไปแล้ว
ไปไป
โอ้โหเจ้าเล็กจะทำอะไรเนี่ย เจ้ายังไม่ทันเป็นเล็งย่างข้าคงเป็นหมูปิ้งซะก่อนโอ้ เกือบเน่าแล้วโอ้ตาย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเร็ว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  โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้โห ร้อนร้อนโอ้ย
เอาสิพี่ร้อง
โอ้ย
วางก่อนมา
แม่จ๋าแม่จ๋าโอ้อาจารย์เข้าชีวิตรอดมาได้
เออปล่อยไก่
โอ้อาจารย์เขาชีวิตรอดมาได้อะ
เป็นไง โอ้ยังไม่พองนะ
แต่ท่านดูเนี่ยเขาไปจนขาเป็นเอ็นหมดแล้วเนี่ยโอ้จะลิงบ้าโอ้ยไม่เอาพัดอะไรกลับมาเนี่ย
เออ อืมเออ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 
อาจารย์ เขาว่าเจ้าลิงนั่นมันคงมีเจตนาไม่ดีไม่ร้ายจะฆ่าพวกเราแน่เลย
เออไม่หรอกมั้ง
ศิษย์พี่รองศิษย์พี่ใหญ่ถูกเผาอย่างเงี้ยไม่ไถ่ถามสักคำจะมาว่าเขาอีกแต่เป็นเพราะว่านางหลัวซานหลอกศิษย์พี่ใหญ่แน่เลย
อาจารย์
อืม
อาจารย์ระวัง
อาจารย์
หอคงไม่เป็นไรใช่ไหม
ระวัง
มาอาจารย์ไม่ต้องห่วงหรอกไม่เป็นไรข้าไม่โดนเผาหรอก
อ๋อ
สบายสบายเจ้าที่อยู่ไหน
ข้าน้อยคารวะตาเซิง
อ้าวไหนบอกมาสิทำไมถึงดับไฟที่นี่ไม่ได้เพราะอะไรพูดมา
มาเร็ว ดับไฟบนเขาต้องใช้พัดใบกล้วยของนางหลัวซาเท่านั้น
ฮะ พัดใบกล้วยแล้วที่เขาใช้พัดไม่ใช่พัดใบกล้วยเหรอฮะ
ต้อง ตาเซิงถูกนางหลอกแล้วนางเอาพัดปลอมมาให้
นางหลอกข้า
ใช่
พัดปลอมเหรอ
ของก๊อฟนะ
ทำยังไงถึงจะพัดจริงได้อะฮะ
ถ้าอยากได้พัดจริงก็ไปขอกับเจ้ากระทิงพี่ร่วมสาบานท่านนะ
ใช่ อ๋อ เจ้ากระทิงอ่ะ อ๋อที่แท้ก็เป็นพัดของเจ้ากระทิงแกล้งสร้างภูเขาไฟเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตาเซิงถ้าท่านจะไม่ถือโทษข้าจะพูดความจริงให้ท่านรู้
ฮะ ฮะ เฮ้ยมีอะไรไม่กล้าพูดอ่ะพูดมาเลย
ไฟที่เกิดขึ้นมาก็เพราะท่านนั่นแหละ
ตลกแล้วเขาเป็นคนจุดไฟที่นี่ที่ไหนกันน่ะฮะ
ตาเซิงจำข้าไม่ได้แล้วเหรอเดิมที่นี่ไม่มีเขาลูกนี้แต่เมื่อ500
ฮะ
ปีก่อนตอนท่านรวาดบนสวรรค์ถูกเอ้อหลังเสินจับไปให้ไทสร้างเหล่าจีนจับท่านใส่เตาป้อยกวยพอเคี่ยวเสร็จแล้วเปิดหม้อออกท่านถีบเตาจนล้มลงอิฐหลายก้อนก็ตกลงมามันยังติดไฟอยู่ตกลงมามันก็กลายเป็นเขาทะเลเพลิงแบบนี้แหละ
เอาแล้วไง โอ้ย อาหา โอ้โห
เดิมทีข้าเป็นนักพรตที่เฝ้าที่ตำหนักเหล่าจินว่าข้าบกพร่องเลยขับข้าลงมาเป็นเจ้าที่ที่เขา
ฮะ
แหมไม่น่า
เพลิงนี่แหละ
โอ้โห
แต่งตัวอย่างนี้
เรื่องราว
ที่แท้เจ้าก็เป็นนักพรตมาก่อนแน่ฮะ แหม
งั้นข้าถามหน่อยจะทำยังไงถึงจะตามหาเจ้ากระทิงเจอ
อะไร เจ้ากระทิงเป็นสามีของนางหลัวซา
ฮะ
เขาอยู่ที่ถ้ำหมอหวินเขาจีเหลยเจ้าจอมปีศาจหมื่นปีก่อนเขาตายมีลูกสาวชื่อว่าองค์หญิงนายกองค์หญิงมีสมบัติมากมายไม่มีใครดูแล2
อ๋อ
ปีก่อนนางเห็นว่าเจ้ากระทิงมีฤทธิ์มากยอมที่จะไปเชิญชวนเจ้ากระทิงมาเป็นสามีของนางไง
ฮะ ฮะมา <laughs> อาจารย์ได้ยินหรือยัง
มี story เยอะ
ที่แท้เจ้ากระทิงก็ไปกิ๊กนางจิ้งจอกจริงไงฮะ
โอ้โหคำสมัยใหม่ฮ่าปีศาจจิ้งจอก
รู้จัง
โอ้โหคือตอนแรกคิดว่าเป็นคำใช้ด่าเฉยอ่ะ
ฟังต่อหลังจากเจ้ากระทิงทิ้งนางหลัวซาไปก็ไม่กลับมาอีกถ้าท่านไปหาเจ้ากระทิงก่อนเชิญเข้ามาพร้อมกับเอาพัดของจริงมาหนึ่งจะดับไฟภูเขาเพลิงให้อาจารย์ท่านผ่านไปได้แถมยังทำลายเพศภัยช่วยชีวิตในแถบนี้อีกด้วยและข้าจะ
ฮะ ต่อ ฮะ อ๋อดี อ่า ฮะ
เฉย
ได้กลับไปตามประชาของเหล่าจีนสักที
เฮ้ยแล้วบอกมาสิเขาจีเหลยนี่อยู่ไกลแค่ไหนระยะทางเท่าไหร่อ่ะ
หมดหน้าที่ ไปทางทิศใต้ไกลจากที่นี่ 3,000 กว่าลี้
อู
ไกลไหม
ไกลดิไกลมากด้วย
โอ้โห แม่ แดนเซอร์โอ้โห โอ้ยโอ้โหโอ้โห
เป็นไงคะ
สุขสำราญดีเต้นท่าที่ชอบพริ้วโอ้
พริ้วนะ
ผ้ามันเยอะไปหน่อยบ้างเนี่ย
ไม่เยอะหรอกค่ะ
ไม่ค่อยชอบเสื้อผ้าหลายชิ้น
ผ้าเยอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ชอบเสื้อผ้าน้อยชิ้น
เดี๋ยวจะเหลือน้อยชิ้น
เวียนหัว โอ้ย
อ้าว ยังไงอะ
คิดถึงอะโอ้ย
คิดถึงเมียเก่าอยู่เหรอคะ
คือรู้ได้ไงข้าคิดถึงนางที่ไหน ข้าคิดถึงเจ้าลิงต่างหาก
ลิงตัวนั้นน่ะมีอะไรให้น่าคิดถึงคะ
เขาไม่ใช่คนที่ข้าจะรับมือได้ง่ายๆเขาก็ไม่ยอมเลิกราง่ายๆแน่ละ
อ๋อ ท่านกลัวว่าเขาจะหาเรื่องนางหลัวซาหรือว่ากลัวเขามาหาเรื่องท่านน่ะ
500 ปีก่อนเขาถูกพระยุไลขังใต้เขาห้าธาตุจอมปีศาจทั้ง72เป็นห่วงเขาแทบแย่
อ๋อ
นึกไม่ถึงเลยว่าพอเขาพ้นมาได้เขากลับออกมาบวชรับใช้พระยุไล น้องชายคนหนึ่งกลายมาเป็นศัตรูที่ยืนกันอยู่คนละฝั่งคนละสี
เออ